สถานสงเคราะห์คนชราบ้านลพบุรี ตั้งอยู่บนถนนพระปิยะ ตำบลป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี บนเนื้อที่ สิบห้า ไร่ หนึ่ง งาน ยี่สิบห้า ตารางวา เดิมใช้ชื่อว่า ศูนย์บริการทางสังคมผู้สูงอายุลพบุรี สังกัดกรมประชาสงเคราะห์ จัดตั้งขึ้นโดยความร่วมมือของคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ กรมประชาสงเคราะห์ และชาวจังหวัดลพบุรี ที่ร่วมกันจัดทอดผ้าป่ามหากุศล เพื่อสมทบทุนก่อสร้างอาคาร และเปิดดำเนินการครั้งแรกเมื่อวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบ ต่อมาได้ปรับรูปแบบการให้บริการและเปลี่ยนชื่อเป็นสถานสงเคราะห์คนชราบ้านลพบุรี เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ต่อมาพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ประเทศไทยได้มีการปฏิรูประบบราชการ สถานสงเคราะห์จึงได้โอนไปสังกัดกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จนกระทั่งเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานสงเคราะห์ได้ถูกถ่ายโอนภารกิจมาให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี ปัจจุบันสถานสงเคราะห์คนชราบ้านลพบุรี ภายใต้การบริหารงานของนางอรพินเจรพันธ์วานิช นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี มีผู้สูงอายุอยู่ในความดูแลจำนวน หนึ่งร้อยสิบเก้า คน มีข้าราชการและเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานจำนวน สี่สิบแปด คน ให้บริการโดยคำนึงถึงความเหมาะสมตามวัย ความสมัครใจ และความพึงพอใจของผู้รับบริการ โดยได้จัดที่พักอาคารเรือนนอน จำแนกตามเพศ และสภาพร่างกายของผู้สูงอายุ มีอาหารวันละสามมื้อ โดยคำนึงถึงคุณค่าด้านโภชนาการ มีปริมาณและคุณภาพที่เหมาะสม นอกจากนี้ได้จัดหายารักษาโรค เครื่องนุ่งห่ม และสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นให้กับผู้สูงอายุทุกคน มีนักสังคมสงเคราะห์ บริการให้คำแนะนำ และร่วมหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาของผู้สูงอายุ การเยี่ยมบ้าน การเตรียมความพร้อมก่อนเข้าอยู่สถานสงเคราะห์ การจัดกิจกรรมกลุ่มบำบัด เช่น กลุ่มศิลปะ กลุ่มดนตรี กลุ่มเพื่อนช่วยเพื่อน เพื่อเป็นสื่อในการปรับเปลี่ยนผู้สูงอายุที่มีปัญหาด้านจิตใจ ให้สามารถปรับตัวและใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับบุคคลอื่นได้อย่างปกติสุข นอกจากนี้ยังมีบริการติดต่อญาติ หรือผู้อุปการะตามความประสงค์ของผู้สูงอายุ โดยใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการติดต่อสื่อสาร ได้จัดตั้งศูนย์บริการสุขภาพผู้สูงอายุในสถานสงเคราะห์ มีพยาบาลวิชาชีพบริการให้คำแนะนำ ดูแลรักษาพยาบาล มีบริการด้านทันตกรรม กายภาพบำบัด และให้ความรู้ด้านสุขภาพอนามัย รวมถึงให้ความรู้ด้านวิธีการดูแลผู้สูงอายุอย่างเหมาะสม แก่เจ้าหน้าที่และผู้ปฏิบัติงาน จัดกิจกรรมนันทนาการประเภทต่างๆ ให้แก่ผู้สูงอายุ ได้แก่ การเล่นกีฬา แข่งขันเล่นเกม การร้องรำทำเพลง การทำขนม การทำงานศิลปะ การจัดงานรื่นเริงตามโอกาสเทศกาลต่างๆ มีการจัดรายการเสียงตามสาย การถ่ายทอดข่าวสารทางวิทยุและโทรทัศน์ การเปิดเทปธรรมะ รายการเพลง และการชมภาพยนตร์ รวมทั้งการจัดกิจกรรมทัศนศึกษา ได้จัดให้ผู้สูงอายุได้มีการทำงานอดิเรกประเภทต่างๆ ตามความสนใจ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้สูงอายุได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ คลายความเหงา ทำให้เกิดความเพลิดเพลิน และมีรายได้ เช่น งานศิลปะประดิษฐ์ งานหัตถกรรม งานการเกษตรเป็นต้น ได้จัดให้ผู้สูงอายุได้ประกอบศาสนกิจ เช่น การสวดมนต์ไหว้พระ และทำบุญตักบาตรเป็นประจำทุกวัน รวมทั้งนิมนต์พระสงฆ์มาแสดงพระธรรมเทศนาเป็นประจำเดือนละหนึ่งครั้ง นอกจากนี้ยังพาผู้สูงอายุไปทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์ที่วัดในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ให้บริการศูนย์การเรียนรู้ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตสำหรับผู้สูงอายุ โดยใช้เทคโนโลยีและเครื่องมือสื่อสารมาช่วยในการเรียนรู้สิ่งต่างๆ โดยไม่มีข้อจำกัดทางด้านระดับการศึกษา สภาพร่างกาย และการมองเห็น ผู้สูงอายุที่สนใจสามารถใช้บริการได้ โดยมีเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ให้คำแนะนำช่วยเหลือ และฝึกทักษะในการใช้เครื่องมือสื่อสาร เมื่อผู้สูงอายุถึงแก่กรรม หากไม่มีญาติมารับศพ สถานสงเคราะห์จะจัดพิธีบำเพ็ญกุศล และฌาปนกิจศพตามประเพณีให้ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากมูลนิธิวัยวุฒิวาสนวัฒน์เพื่อผู้สูงอายุลพบุรี องค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุให้มีคุณภาพ พร้อมรองรับสังคมผู้สูงอายุที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น และนี่คือภารกิจสำคัญที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีมุ่งมั่นที่จะดำเนินการอย่างต่อเนื่องต่อไป